สวัสดีครับ inside บอลไทยครับ วันนี้ก็คงจะมาพูดถึงเรื่องของ AFF หรือศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับ ที่ ผ่านรอบรองชนะเลิศไปแล้วก็ได้ผลสรุปนะครับ ก็ตามที่คาดเอาไว้นั่นก็คือไทยพบกับเวียดนามนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเกมนัดแรกที่เราต้องบุกออกไปเยือนเวียดนามก่อนนะครับ ในวันที่ 2 นี้ก็คือวันพฤหัสบดีนะครับ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยนะผลงานของเวียดนามพวกเขาในทัวร์นาเมนต์นี้ยังไม่แพ้ใครนะครับ แต่ว่าไทยของเราเนี่ยแพ้มา1นัดให้กับฟิลิปปินส์และเกมเมื่อวานนี้ก็จริงๆก็เกือบไปนะครับ ในช่วงโอ้โหช่วงท้ายนี่ ล่อแร่มากๆ คือสภาพนักเตะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทยฟิลิปปินส์เวียดนามก็ตามนะฮะมันล้านะ เพราะว่าเกมเนี่ยมันพักแค่ 2-3 วันแล้วก็เตะแล้วก็ต้องบินไปเตะเป็นทีมเหย้าทีมเยือนเนี่ยโอ้โหมันค่อนข้างจะเหนื่อยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนัดแรกนี่คือว่าสำคัญมากๆแม้ว่าช่วงหลังสถิติในการเจอกันของเวียดนามกับไทยจะเป็นไทยที่ไม่เคยแพ้เลยนะใน 5-6 เกมหลังเนี่ยนะครับ แต่มันก็ประมาทไม่ได้ เพราะผมดูเกมในเวียดนามที่เล่นในบ้านแล้วเนี่ยสภาพสนามพวกเขาไม่ใช่จะดีนะครับ เป็นสนามหญ้าจริงก็จริง แต่ว่าพื้นสนามค่อนข้างที่จะแข็งนะ ก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ นักเตะของเขายังบาดเจ็บเลยนะเหงียนวันวีกองหลังตัวเก่ง อันนี้คือข่าวดีของเราครับไปเจ็บในช่วงท้ายแล้วก็โดนถอดออกไป ไม่แน่ว่าในเกมวันที่2เนี่ยจะลงสนามได้หรือเปล่า ถ้าลงไม่ได้นี่คือข่าวดีเลยนะครับ แต่ถ้าลงได้เนี่ยก็เดี๋ยวต้องดูกัน ในขณะที่ไทยเราเองเกมชนะฟิลิปปินส์ก็ต้องบอกว่าคือจับนะครับ สุพนัทเนี่ยโอ้โหกัดฟันเล่นเลยนะ เพราะว่าไม่สบายเป็นไข้ แต่ว่าสุดท้ายก็ทำประตูชัยให้ทีมชาติไทยได้สำเร็จนะครับ เกมนัดแรกเนี่ยอ่านใจอิชิอิละกันนะครับ ว่าจะจัดตัวแบบไหน ถ้ายัง rotation อยู่ ใครที่แบบเล่นดีแล้วอยู่ดีไป drop หรือว่าใครที่ เล่นไม่ดีหรือว่าร่างกายไม่สมบูรณ์เต็ม 100% แต่ว่าพอลงได้ผมว่าก็น่าจะยอมเข็นลงนะ เกมนี้มันสำคัญมากๆนะครับ โดยเฉพาะเกมรับต้องระวังให้ดีกับเจ้าราฟาเอลซันนะครับศูนย์หน้าโอสัญชาติของเวียดนาม ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าจับไม่ดีเนี่ย ผมว่าโดนได้เหมือนกันนะ ขนาดเราเจอฟิลิปปินส์เนี่ยช่องว่างตรงหน้าลายแนวรับ หรือว่าหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยค่อนข้างจะเยอะทีเดียว แล้วก็การประกบตัวเจอผู้เล่นตัวใหญ่ๆไทยมักมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ที่อิชิอิต้องคิดหนักเลยในการไปเยือนเวียดนาม เพราะฉะนั้นคิดไว้ก่อนว่าเราเป็นรองแล้วกันนะ ไปนัดนี้ขอแค่เสมอ ขอแค่เสมอเท่านั้นไม่จำเป็นต้องบุกชนะนะครับ1แต้มก็สำคัญแล้วก็ในนัดที่2ค่อยมาวัดในบ้านกันต่อไป เพราะฉะนั้นนัดนี้ให้คิดไว้ว่า เราเป็นรองนะอย่าไปคิดว่าเราเป็นต่อสถิติเราข่มเราขี่กว่า เราต้องชนะไม่ใช่นะครับ เกมนี้ขอให้คิดว่า1แต้มก็โคตรสำคัญเลย แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะว่าผลการแข่งขันของคู่นี้ในนัดแรกจะออกมาเป็นอย่างไร ซึ่งมันถ้าออกมาแล้วเกินมีความห่างกันเกิน1ประตูไม่ว่าฝั่งไหนก็ตามผมว่า ทิศทางเจ้าอาเซียนเนี่ยมันค่อนข้างจะมองออกเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันครับ